กรี๊ดสลบโบว์ เมลดา ใส่บอดี้สูทสีดำ ด้านหน้าเรียบๆแต่ด้านหลังเผ็ดเวอร์ เป็นนักแสดง นักร้อง และนางแบบชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปวง คิสมีไฟฟ์ จากค่ายคามิกาเซ่ หลังจากยุบวงดนตรีได้เข้าร่วมการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 และได้รับตำแหน่งชนะเลิศสำหรับโบว์ เมลดา สุขศรี และเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้สาวโบว์ เมลดา เธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับพระเอกร่วมช่องอย่างอาเล็ก ธีรเดช บอกเลยว่าชีวิตแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและความรัก ล่าสุดสาวโบว์ เมลดา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมอยู่ในลุคกางเกงยีนสีดำและบอดี้สูทสีดำ มองด้านหน้าก็ไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อหันมามองด้านหลังนั้นแซ่บสุดๆ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า สาวสาวสะเต๊าะ